วันนี้มาพูดที่ ริมถนนนะฮะ เพื่อใช้สัญลักษณ์ ไฟกระพริบ แล้วก็กราฟิกเป็นการเตือนว่าข้างหน้า มีลูกระนาดหรือคันชะลอ นะฮะ อยู่ข้างหน้านะฮะ ที่รถจะต้องเตรียมตัวชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัย นะฮะเตรียมตัวนั่นเอง การเตือนล่วงหน้านี้เป็นเครื่องหมายของจราจรที่ ควรจะเคารพจราจรแล้วก็ปฏิบัติตามหรือเข้าใจหรือให้รับรู้ให้หลีกเลี่ยง เตรียมตัว ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะฉะนั้นสัญญาณเตือนไฟกระพริบ นะฮะ เป็นเรื่องที่นำมาใช้เตือนประเทศได้เหมือนกันเพราะประเทศก็ต้องเดินทางไปเหมือนกัน ก็ไม่ทราบว่าข้างหน้าประเทศจะต้องเจออะไร นะฮะ แต่สภาพประเทศที่เดินทางมาเนี่ยเขาเรียกว่าอิดโรย อิดโรยผอมแห้งผอมโซ เสื่อมโทรมตกชั้นตกลำดับนะฮะหมดสภาพว่างั้นเถอะนั่นคือสภาพประเทศไทยที่เป็นอยู่ เพราะนั้น เราจะต้อง เลือกทางเดินใหม่แล้วล่ะเพราะทางเดินข้างหน้าต่อไปเนี่ย มันเป็นทางเดินเดิมๆที่เราเดินซ้ำกันอยู่วนอยู่ นั่นหมายว่าเราอยู่ในวงจรอุบาทที่ไม่รู้จบ เดินวนกันอยู่เงี้ย ร่างกายก็ผอมแห้งไปเรื่อยเสื่อมโทรมทรุดไปเรื่อยๆอยู่ในวงจรเก่า แต่ละรอบที่หมุนมาก็โทรมไปเรื่อยโทรมไปเรื่อย หมดสภาพในสุด มันที่สุดแล้วล่ะมาถึงที่สุดแล้ว นะที่ประเทศไทยต้อง คนไทยทั้งประเทศต้องทิ้งประเทศไทยแล้ว เพราะเป็นประเทศไทยปลอมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า ทุกคนเพิ่งจะมารู้คงจะเพิ่งมันจะมารู้นะเมื่ออเมริกาบอกไม่เชิญ ไม่เชิญเราเข้าร่วมประเทศชาติ ประชาธิปไตย นะถึงแม้เมื่อการประชุมของเขาจะไม่มีความหมายอะไรแต่ว่าไอ้การไม่เชิญเนี่ยแหละมันมีความหมายต่อประเทศไทยมาก เพราะประเทศไทยเนี่ย พูดกันให้ตายยังไงพูดมาสิบกว่าปีก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแถมทะเลาะกันอีก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านประสบพบเจอด้วยตัวเองแล้วหรือไม่ก็ดูด้วยตาสังเกต สังเกตรัฐบรรตู่ก็เห็นชัดแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเราไปพูดตอนรัฐบรรตู่ใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยโกรธกันตายเลยเพราะตอนนี้เป็นไง <laughs> นะเนี่ย ปัญหาคือคนไทยเนี่ย ไม่มีองค์ความรู้ ที่ถูกหลักวิชาเนี่ยแหละปัญหาเพราะเขาไม่ให้รู้ และอย่างผู้มาปกครองทุกคณะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ไม่รู้ทั้งผู้มาปกครองทั้งผู้ถูกปกครอง ไม่รู้ว่าตัวเองเดินทางผิดทำผิดเวลาใครเขามาเตือนมาบอกก็จะบอกว่าถ้าเป็นต่างชาตินะเราจะคุยทับเลยอะนะมันเป็นการป้องกันตัวไม่ใช่อะไรหรอก พูดง่ายไม่อยากขายหน้าก็เลยแก้เก้อ บอกว่าเป็นแบบไทยๆอย่างเงี้ยซึ่งไม่ต่างกับท่านขี่จักรยานมาแล้วเข้าโค้งอ่ะ เหมือนโค้งอ่ะเนี่ยโค้งอย่างเงี้ย นะเหมือนโค้งที่ผมยืนอยู่นี่ก็ได้อ่านี่เป็นโค้งเหมือนกัน แล้วล้มคลื่นมีป้าย โฆษณาบอกก็เลยนั่งอ่านป้ายโฆษณา แล้วเวลาคนเข้ามาเห็นอ้าวมาทำอะไรเนี่ย ผมนั่งอ่านป้ายโฆษณาครับ <laughs> นั่นคือคนที่บอกว่าอ้าวนี่ประเทศไทยเป็นแบบไทยสไตล์ไทยเป็นแบบนี้นั่นแหละครับคือการแก้ตัวแล้วเป็นการโกหกตัวตัวเองไปด้วย ซึ่งเป็นการทำร้ายประเทศไทยไปในตัวทั้งสามอันเลย ไม่ควรอย่างยิ่ง ถึงเวลาที่ต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะและอย่าโกหกตัวเอง อย่างประชาธิปไตยก็อย่าอย่าบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยครึ่งใบนะ ทำไมท่านไม่พูดอ่ะประเทศไทยเป็นเป็นเผด็จการครึ่งใบ เพราะในโลกนี้ถ้าคุณไม่เป็นประชาธิปไตยคุณก็เป็นเผด็จการมันมีสองอันเท่านั้นเอง มีสองอันเท่านั้นเองโปรดทราบโปรดรู้กันด้วยนะครับประชาชนชาวไทยนะครับเมื่อคุณพูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศปกครองด้วย ประชาธิปไตยครึ่งใบ ผมถามว่าทำไมคุณไม่พูดว่า ปกครองด้วยระบอบเผด็จการครึ่งใบ สองคำพูดเนี่ยเหมือนกัน เท่าเทียมกันอันเดียวกัน แต่เวลาพูดออกมาแล้ว ปฏิกิริยาของคนต่างกันเป็นฟ้ากับ นะฟ้ากับดินเลย ทำไมเป็นเช่นนั้นแต่ทั้งมันมันก็เหมือนมันก็อันเดียวกันอ่ะ เออ <laughs> โอ้มันอันเดียวกันนะแต่ว่าไอ้ข้อเสียเนี่ยถ้าเผื่อว่าพูดเป็น เผด็จการแล้วข้อเสียเสียหมดเลยแต่พูดเป็นประชาธิปไตยแล้วฟังแล้วสบายใจอ่าฟังแล้วสบายใจซึ่งเป็นการหลอกตัวเอง ท่านต้องรู้นะมันคือการหลอกตัวเองโกหกคนทั้งโลกอีกต่างหาก คือ ไม่ยอมรับความจริงอ่ะ มันสะท้อนอะไรเยอะแยะมากมายหลายอย่าง แต่เนื่องจากเขาเคารพสิทธิ์ของแต่ละประเทศเพราะนั้นก็ปล่อยท่านอยากอยากโง่พูดง่ายอยากโง่ <laughs> อยากโง่แล้วอวดว่า เออไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องปล่อยอ่ะแล้วก็แล้วเราก็ปล่อยแล้วก็เป็น แล้วก็ติดกับดักเองมานานจนกระทั่งบัดนี้แล้วเป็นเวลาเก้าสิบปีแล้วก็ยังเป็นประเทศเผด็จการอยู่ ซึ่งคนไทยรับไม่ได้ตรงเนี้ย รับไม่ได้ครับผมต้องแนะนำบอกว่าท่านต้องรับ <laughs> ท่านต้องรับไม่รับไม่เปลี่ยน รับแล้วทิ้งไงรับแล้วเออใช่เว้ยแล้วก็ต้องทิ้งสิครับเพื่อรู้ว่าเอ้ย เหมือนเราถือของอยู่เอ้ยอ๋อที่แท้เป็นงูพิษทิ้งก็ต้องรีบทิ้งด่วนเลยเหมือนกัน เหมือนกันท่านรีบรับเลยว่าประเทศไทยประเทศไทยตัวปลอม ปลอมมาตั้งเก้าสิบปีแล้วก็ต้องรีบทิ้งด่วนเลยเนี่ยต้องรีบทิ้งทันทีเลยนะ เพื่อที่จะได้ประเทศไทยใหม่เกิดขึ้นถ้าทำได้เร็วไวถ้างานผมเสนอได้เร็วนะภายในเดือน กุมภาเนี่ย ทิ้งกันทันทีแล้วก็ สมัครเข้ามาเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจกันสี่สิบล้านเสียง ทันที อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ถูกระเบิดทิ้งทันทีเหมือนกันภายในวันที่สองมีนาผมกำหนดเป็นเช่นนี้สองมีนาคือวันอะไร มันสามารถเราสามารถประกาศเป็นวันชาติได้เลยวันชาติไทยได้เลยทำไมจึงประกาศเป็นวันชาติไทยได้ ก็เพราะ ประเทศไทย รอเจ็ดสละราช ยกอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนชาวไทยแล้วแต่ประชาชนชาวไทยใช้ไม่เป็นไม่รู้จักใช้ไม่รู้เรื่องด้วยแล้วไม่เข้าใจ เออได้ใช้ไม่เป็นกันทุกที นะเมื่อผมบอกให้ใช้เป็นเนี่ย เท่ากับว่าท่านมีอำนาจอธิปไตยเต็มเมื่อมีอำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยเต็มท่านสั่งยกเลิกเลยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่เนี่ยยกเลิกไปเลยแล้ว ประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปโดยอัตโนมัติไม่มีความหมายเลยตกชั้นเพราะคนระดับชั้นกัน ศักดิ์ของศักดิ์สองกฎหมายมันไม่เหมือนกัน รัฐธรรมนูญมันต่ำศักดิ์มันต่ำศักดิ์รัฐธรรมนูญนะที่ท่านว่าเป็นกฎหมายแม่นะมันเป็นกฎหมายแม่เป็นคำพูดของนักเขียนกฎหมาย คนเขียนกฎหมายเขาพูดแบบนี้เขาพูดไม่ผิดหรอกแต่ท่านนั้นไปจับเอามาไปทึกทักเอาว่าโอ้เป็นกฎหมายสูงสุดนะ นะแล้วนักกฎหมายมันก็เขียนอีกด้วยให้เป็นกฎหมายสูงสุด นะไม่ให้ไม่อะไรมาขัดแย้ง มันยิ่งตลกใหญ่เลย ปัญหาที่แทนที่แก้ปัญหาได้นะไปเขียนล็อกเอาไว้แก้ได้หนึ่งวิธีแต่ทั้งมันแก้ได้สามร้อยหกสิบ เหมือนสามร้อยหกสิบองศาวงกลมอ่ะคุณมองมุมไหนคุณก็แก้ได้หมด ได้สามร้อยหกสิบวิธี แต่รัฐธรรมนูญเขียนให้ใช้วิธีเดียวแล้วถ้าสามสามร้อยห้าสิบเก้าวิธีนั้นถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ตรงกับรัฐธรรมนูญถือว่าขัดหมด ไอ้เขียนกฎหมายแบบนี้นะอ๋อเอาไม้ตีหัวมันดีกว่าว่าไอ้คนเขียนกฎหมายนะ เขียนกฎหมายแบบโอ้โหเซ่อซ่ามาก เขียนไปนี่คุณตัดโอกาสตั้งห้าสามร้อยห้าสิบเก้า โอกาสตัดทิ้งไป แล้วมาประกาศเป็นกฎหมายของประเทศนี่ใช้กับคนทั้งประเทศอย่างนี้เหรอ โอ้ <laughs> เห็นอะไรที่มัน พิลั่นไหมประเทศไทย นี่ครับคือสิ่งที่ไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ ประเทศมันจึงเพี้ยนก็อยู่อย่างเงี้ยหาทางออกกันไม่เจออย่างเงี้ยอยู่ๆไปปิดล็อกของตัวเองอ่ะ แล้วหาทางออกเจอไหมก็ไม่เจอก็วนอยู่อย่างเงี้ย นะเอาละผมไม่อยากไปซ้ำเติมพูดไปนะครับ ท่านที่เป็นรักประเทศไทยช็อกช้ำเสียอกเสียใจ ควรอย่างยิ่งที่จะเสียอกเสียใจแล้วช็อกอย่างยิ่งแล้วรีบทิ้งด่วน <laughs> รีบทิ้งด่วนเลยมันเป็นคือประเทศไทยตัวปลอมไม่ใช่ประเทศตัวจริงท่านยังไม่ได้เจอประเทศไทยตัวจริงเลยตั้งแต่เกิดมา เพราะเก้าสิบปีตลอดเวลาเก้าสิบปีเป็นประเทศไทยตัวปลอมท่านที่ยังไม่อายุไม่เกินเก้าสิบปีท่านอยู่ในประเทศตัวปลอมมาทางนั้นต้องรีบทิ้งด่วน นี่ไม่ใช่การชังชาติ นี่คือการรักชาติอย่าง แท้จริงอย่างแท้จริงเลย ว่าแต่พวกท่านน่ะ คลั่งชาติรักชาติแบบผิดผิดเพี้ยนๆนะหลอกตัวเองกันมาตลอดเลิกได้แล้วนะฮะท่านต้องยอมรับความจริงกันนะผมจึงมาเตือนมาบอก เอาละ ผมมาตรงจุดนี้เพื่อมาบอกว่าโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทำไม เราจะต้องไปเดินวนซ้ำเดิม เราจะไม่เดินเราจะไปเดินเส้นทางใหม่เราไม่ไปละไอ้เส้นทางเดิมที่มัน เป็นวงจรอุบาทเราจะออกแล้วไปเดินเส้นทางใหม่ผมเตรียมเส้นทางใหม่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นเส้นทางที่มัน ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่เราต้องรีบทำด่วนนะช้าก็ไม่ได้นะเพราะว่าขณะนี้โลกทั้งใบเนี่ยมันกำลัง มงุมมงาหลาอยู่นะว่าเอ๊ะจะไปทางไหนจับอะไรชนอะไรผสมอะไร จึงจะ คุมโลกครอบโลกได้เขากำลังทำอยู่เขากำลังยึดครองโลกกันอยู่ โดยคนที่มีทุนก็คือพวก ทุนเยอะๆเขาจะ cooperate กันร่วมกัน นะ merge กันผสมกัน นะสังเคราะห์กันขึ้นใหม่รวมกันใหม่ เปลี่ยนร่างใหม่เปลี่ยนร่างใหม่นะแปลงร่างใหม่ออกเป็นร่างใหม่หรือไม่มันก็เป็นดักแด้ช่วงนี้เป็นดักแด้อยู่กำลัง ข้างในดักแด้กำลังทำงานกันอยู่เนี่ยโลกมันกำลังทำงานกันอยู่ กำลังเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกำลังจัดรูปแบบกันใหม่อยู่ พอมันออกมาอีกทีก็กลายเป็นร่างใหม่แล้ว ท่านทำอะไรไม่ทันแล้ว นะมันก็เหมือนกับดักแด้ อยู่ในน้ำอยู่ๆโอ้โหออกมากลายบินได้เลยแต่มีสองปีบินได้โอ้โหรวดเร็ว นั่นท่านทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะนั้นในช่วงนี้มันกำลังเป็นดักแด้กำลังก่อตัวเนี่ย ประเทศไทยก็ทำได้อย่ารีบอย่าเอ้ยอย่าต้องรีบอย่าช้าผมก็เรามาบอกมาเตือนนี่ ให้รีบด่วนเลยรีบทำสี่แพลตฟอร์มด่วนประกาศต่อเวทีโลกด่วนประเทศไทยต้อง เกิดใหม่แล้วนะครับ จีนไม่สนใจเราอเมริกาสนใจแล้วก็ดีแล้วเราจะจะเป็นอิสระคราวนี้เราจะมาตั้งของเราเองละ นะเราจะตั้งของเราเองมั่งคราวนี้จะเป็นกลุ่มชาติใหม่เลย กลุ่มชาติกัลยาณมิตรเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยเพราะประเทศไทยมีลิขิตที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจ แต่เราจะเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นะครับไม่ใช่ฮาร์ดพาวเวอร์อย่างที่อเมริกาจีนก็เป็นกันอยู่ไปแข่งกันอยู่แต่เราไม่ไปแข่งกับใคร เราเป็น ตัวของเราเองเลยเป็นชาติสันติเป็นชาติพุทธมันสันติอยู่แล้ว แล้วมันมีบทบาทหน้าที่ของเราอยู่แล้วที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ แต่ทำอย่างไรล่ะในการจะทำเนี่ยในช่วงโลกมันกำลังตั้งตั้งไข่กันอยู่มันยังไม่เป็นตัวอะไรเลยเนี่ย เราก็รีบตั้งสิ ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วรีบตั้งอย่างรวดเร็วแล้วจะเสร็จเร็วก่อนเขาด้วยซ้ำไป เสร็จเร็วก่อนเขาด้วยด้วยต้องรีบ เลือกรถแบบสองที่ผมแบบ จะตั้งตัวได้เร็วไวเสร็จก่อนประเทศอื่นเลย ต้องรีบนะอย่าช้าประเทศอื่นก็ยัง คือมันอาจจะไม่เป็นประเทศแต่มันจะเป็นในพวก ทุนใหญ่ๆมันรวมตัวกันอะรวมตัวกัน อย่างเช่นตอนนี้เขาก็มีบริษัทใหญ่ๆรวมตัวกัน นะครับ ที่จะสร้างเมือง city ใหญ่ๆอย่างจีนเนี่ยเขามีกำลังก็สร้างเมือง city ขึ้นมาได้ส่วนประเทศอื่นเขาก็สามารถรวมกันได้ในทั่วโลกก็สามารถจะสร้างได้เหมือนกัน นะพอสร้างได้แล้วมันจะกลายเป็นเมืองอัตโนมัติหมด ระบบการค้าการเงินอะไรมันเป็นอัตโนมัติหมด ซึ่งผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก้าวล้ำกว่าด้วยซ้ำไปก้าวล้ำกว่าที่โลกกำลังทำอยู่เนี่ยมันก้าวล้ำตรงไหนก้าวล้ำตรงที่ว่าที่นี่มันเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองประชาชนมาเป็น centralize เองเลยนะเป็นเป็น centralize เลยนะครับมาเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลนะฮะเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเป็นตัว centralize เลย ไม่ใช่ decentralize นะครับเป็นตัว centralize เลย ใครที่กำลังบ้าบอ decentralize อะเลิกได้แล้วนะท่านเตรียมตัวเป็น centralize มาเป็นรัฐบาลตลอดกาล นะครับเป็นแบบนี้นะเสร็จแล้ว หัวใจสำคัญของระบบระบอบที่ผมแบบนี่คือเมืองมีสี่สไตล์ ถ้าท่านไม่ทำเมืองสี่สไตล์ท่านก็จะเสร็จ ไอ้เมืองที่ทุนทั้งหลายมันกำลังทำอยู่เนี่ย ทุนทั้งหลายจะ มันจะครอบโลกแล้วมันจะมีอยู่สไตล์เดียวเท่านั้นเองแล้วโลกจะอยู่ภายใต้ทุนหมด ทุกคนจะอยู่เสร็จหมดเลยถ้ารอช้า ผมกำลังจะพาฉีกออก ออกไปเป็น สี่สไตล์โดยให้ไอ้ทุนโดยให้ไอ้สไตล์เดียวที่มีอยู่ที่ทุนกำลังทำอยู่เนี่ย ที่คุมเทคโนโลยีเนี่ย คุมการเงินกับเทคโนโลยีเนี่ย นะ ให้มันเหลือแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นเองแต่ประชาชนจะ มีเมืองสี่สไตล์ไงแต่ท่านไม่ทำมันจะมีสไตล์เดียวขนาดนี้ ที่ทุนทำมาอยู่ขนาดนี้ที่เราเป็นอยู่ขนาดนี้มันมีอยู่สไตล์เดียวเท่านั้นเอง เมื่อเขายึดครองได้เขาได้ครองทั้งโลกทั้งหมดประชาชนก็ไม่มีความหมายอะไร ทีนี้หลักของมันอยู่นี้ท่านจำจับหลักนี้ได้นะ หลักของมันคือจะมี หลักของทุนนิยม กับหลักของมนุษยธรรมสองอันนี้ต่างกัน ทุนนิยมมุ่งเอากำไรมุ่งครอบครอง มุ่งเอากำไรและมุ่งครอบครอง ประชาชนเป็นทาส เพราะมันจะมีทุนใหญ่ครอบครองหมดเลยครอบครองทั้งโลกครอบครองเทคโนโลยี นะครอบครองเงินการเงินของโลก ครอบครองเทคโนโลยีก็ครอบครองตัวรัฐบาลไปในตัวเรียบร้อย อันนี้คือสิ่งที่ โลกเป็นอยู่กำลังจัดอยู่นะฮะ ส่วนผมผม เป็นเรื่องของมนุษยธรรม หรือเป็นหลักเป็นเรื่องของมนุษยชาติที่จะใช้หลักมนุษยธรรม ในการ สร้างเมืองใหม่เลยสร้างโลกใหม่นะที่เป็นใช้หลักมนุษยธรรมเป็นหลัก ไม่ได้ใช้หลักทุนนิยมเป็นหลักต่างกันนะท่านแยกอันนี้ให้ได้ก่อน ถ้าแยกนี้แล้วท่านจึงจะเข้าใจงานที่ผมทำอยู่นี้ โลกทั้งใบมันเป็นทุนนิยมท่านต้องเข้าใจว่าโลกทั้งใบคือทุนนิยม แล้วทุนนิยมมันมีทุน เยอะแยะมากมายที่สามารถที่จะครอบครองเทคโนโลยี ไอ้เทคโนโลยีเนี่ยเขาจะไปรวมกับประเทศไหนก็ได้รัฐไอ้ไปรวมกับ องค์กรไหนก็ได้เทคโนโลยีแบบไหนก็ได้องค์รวมตัวกันใหม่ซึ่งทุนต่างๆมันก็มีอยู่แล้วมันก็รวมตัวโดยตัวทุนมันเองก็มารวมตัวกันอยู่แล้ว นะเพราะมันมีทุนไงมันก็รวมตัว ได้เทคโนโลยีใหม่ๆไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเขากำลังวางกันอยู่วาง infrastructure กันอยู่หมดเป็นอัตโนมัติหมดเลย ทั้งการเงิน นะทั้งการบริการทุกอย่างเสร็จเรียบเขาเรียบร้อยหมดเข้าใจนะสดเสร็จเรียบร้อยหมดเลยทั้งหมดเลย แต่นั่นมันคืออันเดียวมันอยู่ภายใต้ทุนนะถ้าต้องแยกถูกนี่คือทุนนะทุนนิยมกำลังทำอยู่ แต่ผมเป็นทุนอีกแบบหนึ่ง นะเป็นทุนสมมาตร ทุนสมมาตรนะครับอ่าเป็นทุนที่นึกถึงความเป็นมนุษย์มากกว่า อ่าใช้หลักมนุษยธรรม เพื่อมนุษยชาติ ปกครองตัวเองได้ ไม่มี ตัวแทนปกครองไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปแล้วนี่คือเรื่องใหม่ของโลกที่ประเทศไทย จะประกาศต่อเวทีโลกแล้วจะทำให้ดูด้วยนี่เป็นแบบนี้ อย่างนั้นงานผมยังต้องมา มาเตือนมาบอกกันว่าไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยนะ อย่าไปมันมีขรุขระเห็นไหม ก็จะมีป้ายผมอีกอันหนึ่งถ้าถ้ามีนะ คือผมต้องไปตั้งติดติดไงอันนี้ผมเป็นคนแรงงานมันจะทำป้ายอะไรได้มันไม่มีแต่บอกให้รู้ว่าเหมือนกับป้ายเลยนี่คือต้องเตือนนั่นแหละครับ ต่อไปผมก็จะเตือนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีป้ายอะไรสามารถเอาป้ายใหม่มาลงได้ก็จะเตือนเหมือนกันเตือนว่า ข้างหน้ามันมีทุนนิยมอยู่กำลังสร้างเมืองอยู่ มันกำลังสร้างครอบโลกทั้งใบ นะอยู่ภายใต้ทุนใหญ่แล้วก็อยู่ภายใต้เทคโนโลยี อยู่ภายใต้รัฐบาลรัฐบาลก็อยู่ภายใต้เทคโนโลยีอีกทีนะครับอยู่ภายใต้ทุนใหญ่อีกทีประชาชนก็อยู่ใต้นั้นอีกทีหนึ่งเป็นยังไง นะ ทีนี้ผมเชิญชวนประชาชนเนี่ยนะครับ มารู้จักอีกด้านหนึ่งเป็นด้านด้านของมนุษยธรรม เป็นด้านของมนุษย์นี่แหละ ก็คือพูดง่ายด้านของประชาชนนี่แหละครับ ประชาชนเนี่ยคือหัวใจหลักถ้าไม่มีประชาชนแล้วประชาชนไม่เอาด้วยพวกทุนก็ตาย นะพวกทุนมันอาศัยประชาชนที่เป็นทาสนี่แหละครับ สร้างความแข็งแกร่งให้กับทุน ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยไม่ร่วมด้วยนะ มันก็ตายทุนก็ตายนี่แหละเกมนี้เล่นง่ายจะตายไป ก็แยกให้แยกขอให้แยกให้ถูกก่อนนะ แยกให้ได้ว่า เฮ้ยมันมีทุนใหญ่อยู่นะของโลกซึ่งมันมีอยู่แล้วอ่ะ แล้วมันก็ ครอบครองเทคโนโลยีอยู่แล้วมันครอบครองรัฐแล้วมาครอบครองประชาชนอีกทีหนึ่ง มันเป็นอยู่แล้วนะ นะ เมื่อมันเป็นอยู่แล้วเรา ซึ่งเป็นตัวปลายทางของพวกทุนนิยมถ้าไม่มีพวกเรา ทุนนิยมก็ไม่มีพูดง่ายไม่มีทาสก็ไม่มีไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาด นะไม่มี เพราะฉะนั้นเรามนุษย์ด้วยกันประชาชนด้วยกันเนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ นะเริ่มต้นกันใหม่ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่ ด้วยระบบระบอบใหม่ ที่ประชาชนปกครองตนเองไม่มีทุนต่อไปแล้ว เมื่อประชาชนปกครองตนเองออกกฎหมายกฎหมายเอง ทุนก็จะไม่มีความหมายแล้ว นะ และการซื้อขาย เราก็ซื้อขายในวงจรของเราเอง ไม่ไปซื้อขายของระบบทุนนิยม ของเราก็ผลิตได้และผลิตของสินค้าพรีเมียมด้วยเออ ผลิตเป็นสินค้าพรีเมียมแล้วต้องไปสายทำไมจะทุนนิยม นะ เราก็ใช้ของเราเลยครับพวกเดียวกันก็เราส่งเสริมกันก็เจริญเติบโตนะเป็นเงินที่เราจ่ายไปมันก็ทำให้คนอื่นโตไปด้วยคนอื่นที่ที่อยู่ตั้งแต่ต้นทาง จนถึงปลายทางอ่ะ เราจ่ายตั้งแต่ต้นทางปลายทางอย่างเท่าเทียมกันไม่มีการใครได้กำไรไปเยอะ นะไม่มีเท่าเทียมกันเจริญไปด้วยกันแข็งแกร่งไปด้วยกันมั่นคงมั่งคั่งไปด้วยกัน อ่าจึงมีจึงเกิดทุนชั้นกลางขึ้นอย่างมากไอ้แบบเนี้ยท่านต้องเข้าใจหลักนี้ให้ถูกก่อน นะหลักนี้ถูกก่อนคือเราจะไม่ไปอยู่ในโลกของทุนนิยม เราจะ สร้าง ทุนของประชาชนเนี่ยขึ้นมาเอง นะเรียกว่าเป็น เป็นเรื่องของมนุษย์อะมนุษยชาติ ที่ใช้หลักมนุษยธรรม โดยประชาชนเป็นผู้ใช้นะฮะ เพราะว่าพวกนายทุนมันไม่ใช้มันไม่ใช้หรอกหลักมนุษยธรรมอ่ะเพราะว่านายทุนมันมีหน้าที่กดพวกเรา มันจะมาใช้ทำไมหลักมนุษยธรรมมันไม่ใช้ นะมันไม่ได้กดพวกเราให้เป็นทาสแล้วมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคุมทั้งหมด แต่เรา มาถึงยุคนี้แล้วเราทำการปฏิวัติ นะ อยู่ด้วยตัวเองอยู่อย่างเท่าเทียมกันกระจายความมั่งคั่งไปเท่าเทียมกัน เห็นความต่างไหมครับมันต่างตรงนี้ขอคิดให้เป็น เมื่อกระจายความเท่าเทียมกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีทุนนิยม ทุนนิยมจะไม่มี นะพวกเราซื้อขายกันในระบบของเราเอง เป็นแบบนี้ ถ้าจะมีทุนนิยมเราจะให้มีอยู่แค่หนึ่งในสี่ส่วนนั่นเอง นะให้มีแค่หนึ่งในสี่ส่วน นะ เท่านั้นเองไม่มีมากนะครับ แล้วหนึ่งในสี่ส่วนต่อไปเราจะเป็นผู้ควบคุมมันเองนะ ตอนแรกมัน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 ทุนนิยมมันครองอยู่ แต่ถ้าเรารวมตัวกันแล้วประกาศระบบระบอบใหม่อะ มันก็จะเกิดสี่เมืองขึ้นสร้างเมืองสี่สไตล์ขึ้น ไอ้เมืองสี่สไตล์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปไฮเทคกันตลอดเวลาเวลาทุกวินาที ไม่จำเป็นต้องเร็วจี เพราะเทคโนโลยีมันเร็วเกินมนุษย์ไปแล้ว มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วมันสามารถทำอะไรที่เรามนุษย์ทำไม่ได้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วคนละชั้นกับเราแล้ว นะแต่เราจะไม่พึ่งพามัน นะเพราะศาสนาพุทธไม่พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาพุทธต้องทำด้วยตัวเอง นะทำด้วยตัวเองเราก็จะปกครองของเราเองอ่ะเราไม่จำเป็นต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะอยู่อย่างมนุษย์อยู่นั่นคือเราจะรักษาไอ้การเป็นเมืองโบราณอยู่เหมือนเดิม ใช้วิถีชีวิตอย่างโบราณเข้าไปอยู่อย่างเมืองโบราณทำมาหากินอย่างในเมืองโบราณ เป็นเมืองจริงเลยไม่ต้องไปเข้าเมนเตอร์เวิร์ดเป็นเมืองจริงๆอยู่จริงๆเลยแบบโบราณเลย นั่นอีกสไตล์หนึ่งโบราณอีกสไตล์หนึ่งเป็นเมือง อยู่ด้วยกำลังของมนุษย์กล้ามเนื้อมนุษย์ เป็นเมืองกีฬานั่นเองนะฮะกับเมืองบันเทิงนะครับ ความบันเทิงของมนุษย์นะศักดิ์ศรีของมนุษย์นะครับ และอีกเมืองหนึ่ง หรืออีกสองเมืองก็จะเป็นเมืองสำหรับไฮเทค กับเมือง อ่ากับเมืองที่เยียวยารักษาโรค เป็นเมืองที่อยู่ตามภูมิศาสตร์เราจะ เยียวยารักษาโรคอย่างประเทศไทยเนี่ยอยู่ทะเลก็ต้องรักษาทะเลผลิตออกซิเจนให้กับโลก อ่าอยู่ป่าเขาเยอะก็ต้องอยู่ในป่าในเขาเพื่อรักษาป่าเขาเพิ่มป่าเขาและผลิตออกซิเจนให้กับโลก นะครับ อันเนี้ยเป็นการเยียวยารักษาโรคนะเป็นเป็นเป็นเมืองที่จะเยียวยาเยียวยารักษาโรคนะ ส่วนอีกสไตล์หนึ่งสไตล์ไฮเทคก็จะเป็นไฮเทค เราให้มันมีแค่หนึ่งในสี่แค่นั้นเองนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะคุมมันเอง นะคุมมันเองเป็นอย่างนี้โลกจึงจะเป็นโลกของประชาชนทั้งหมดนะจึงจะเป็นการปกครองแบบใช้หลักมนุษยธรรมปกครอง ระบบระบอบใหม่ อันนี้ต้องเข้าใจนี่แยกอันนี้ให้ได้เมื่อแยกได้แล้ว จึงจะรับมือกับโลกอนาคตข้างหน้าได้ นะครับ นี่คือการเตือนการให้เตรียมตัว เตรียมตัวนะฮะคือยกเลิกของเก่าไม่เป็นระบบระบอบเก่าแล้ว เราเตรียมตัวที่จะไปอยู่เมืองสี่สไตล์ นะ อย่าอย่าอยู่เมืองเดียวนะฮะจำไว้อย่าอยู่เมืองเดียวถ้าอยู่เมืองเดียวท่านเสร็จท่านไม่ทำตามที่ผมแนะนำท่านก็จะเสร็จทุนนิยมทั้งหมดเลย ตามที่บอก นะมันมีทุนเยอะแยะอยู่แล้วแล้วก็มีเทคโนโลยีด้วยดังนั้นเขาก็จะเอาเทคโนโลยีนะมา มาคุมรัฐบาลเพราะเทคโนโลยีมันคุมหมดทุกอย่าง มันถ่ายใบหน้าท่านมันก็คุมหมดแล้วนะใบหน้าท่านอย่างเดียวนี่ เหมือนกับเป็นบัตรประชาชนเลยเป็นหลักค้ำประกันเลยอ่ะแค่ถ่ายใบหน้าเขารู้ว่าท่านคือใคร นะ เป็นแบบนี้ นะฮะเทคโนโลยีมันคุมหมดแล้วมันคุมได้หมด อ่านะฮะ ที่รัฐบาลทำอะไร ก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับเป็นแบบนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้ออกกฎระเบียบไป นะครับ อ่าแต่ละประเทศก็จะมีกฎระเบียบของประเทศตัวเองไปอ่า ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ว่าไม่ต้องไปเล่นเกมแบบนั้นหรอกครับผมแนะนำให้มาเล่นเกมแบบ ประชาชนปกครองตัวเองเลย พลิกโลกพลิกเกมคนละนั่นกันเลยเป็นการแก้ทางกันที่โลกมัน เป็นแบบทุนนิยมครอบครองก็กลายเป็นประชาชนปกครองตนเองมีทุนมีระบบเงินของตัวเองมีระบบการค้าใหม่ของตัวเอง ไอ้แบบนี้ต่างหาก จะต้องรีบทำรีบมีให้ปรากฏต่อเวทีโลกคนไทยต้องตื่นตัวด่วนอย่าไปรออย่าไปรอฮะต้องรีบสร้างตัวเองอย่างที่ผมออกแบบแนะนำไว้ให้เนี่ยนะครับ เงินกระจายเป็นอย่างไรก็เข้าไปดูรายละเอียดเป็นตอนๆไปเอาละวันนี้มาแจ้งเตือน แจ้งเตือนเหมือนไอ้เนี่ยมันแจ้งเตือนก็เลยมาสะท้อนให้เห็นว่า โลกข้างหน้าเส้นทางข้างหน้าที่ประเทศจะไปอ่ะ ก็มีการแจ้งเตือนเหมือนกันอย่างที่ผมบอกก็จะมีป้ายที่ผมบอกเป็นระยะไปก็เชิญเข้าดูแต่ละคลิปแต่ละตอนไปท่านก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆ เอาละครับขอเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ